กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดทันทีค่ะ หลังจากที่นักร้องสาวปรางปรางทิพย์ได้ไปร้องเพลงที่ร้านแห่งหนึ่ง แต่กลับถูกร้านดังกล่าวออกมาโพสต์ข้อความฉะบอกว่า ปรางทิพย์ เอฟ ซี มาไม่ร้องเพลง Happy Birthday ให้เดินลงเวทีเฉย งงนะ กราบขอโทษลูกค้าไม่น่ารักเลย โดยเสียงวิจารณ์ก็ออกเป็นสองฝั่งค่ะ ฝั่งแรกเนี่ยก็บอกว่าแค่ร้องเพลงวันเกิดมันจะอะไรกันขนาดนั้น กับอีกฝ่ายที่มองว่าปรางมาร้องเพลงให้คนฟังทั้งร้าน ไม่ได้ร้องเพลงให้คนฟังคนเดียว ควรเกรงใจลูกค้าคนอื่นด้วย หากอยากให้ศิลปินร้องเพลง Happy Birthday ทำไมไม่จ้างส่วนตัว งานนี้ร้านก็ได้โพสต์ข้อความต่อบอกว่า นี่จ้างมาหรือมาร้องฟรี งงมาก ต่อไปจะจ้างศิลปินต้องถามก่อนว่าร้อง Happy Birthday ได้ไหม ถ้าไม่ได้กูไม่จ้าง พร้อมเผยว่าสงสารลูกค้ามาก เพราะตั้งใจมาเพื่อโมเมนต์นี้ ด้านปรางปรางทิพย์และทีมงานก็ออกมาชี้แจงเลยค่ะ โดยบอกว่าขอโทษเจ้าของวันเกิดที่ไม่ได้ร้องเพลงให้ เหตุการณ์เกิดจากไม่มีผู้ประสานงานของร้านแจ้งล่วงหน้าว่าจะมีเซอร์ไพรส์ ทีมงานเพิ่งได้รับกระดาษเล็กๆจากคนดูตอนเพลงสุดท้ายของโชว์ ซึ่งระบุข้อความไม่ชัดว่าให้ร้อง Happy Birthday ให้ใคร เนื่องจากโชว์จบแล้ว ทีมงานให้ปรางขอบคุณและเดินลงจากเวทีตามปกติระหว่างทักทายแฟนคลับหลังโชว์ มีบุคคลลักษณะเหมือนเจ้าของร้าน มาพูดจาด้วยน้ำเสียงไม่ดีใส่ทีมงาน และแสดงท่าทีไม่เหมาะสม รวมทั้งเผยว่าร้านมีปัญหาเรื่องการชำระเงินค่าจ้างศิลปินช้า และเพิ่งโอนเงินครบก่อนแสดงเพียงไม่กี่ชั่วโมง พร้อมขออภัย หากไม่สามารถดูแลแฟนเพลงได้ทั่วถึง หรือทำให้ใครไม่ประทับใจ ขณะที่ร้านก็โต้บอกว่ายืนยันว่าร้านได้ชำระเงินครบล่วงหน้า เจ็ด วัน ไม่ใช่ชำระก่อนแสดงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งต่อมาปรางทิพย์ได้ออกมาโพสต์ขอโทษพร้อมระบุว่า ตรวจสอบแล้วพบว่าร้านโอนเงินให้ตามกำหนดจริง แต่เกิดปัญหาเงินอยู่กับโบรกเกอร์แล้วส่งให้ต้นสังกัดล่าช้า ฝั่งร้านก็ได้แคปโพสต์ปรางมาตอบบอกว่า ตรวจสอบช้าไปนิดนึงเนอะงานนี้ค่ะคุณผู้ชมก้องห้วยไร่ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของปรางบอกว่าถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตพี่พี่ก็ไม่ร้องเสียเวลาคนอื่น แต่ถ้าเป็นงานวันเกิดที่เขาจ้างโดยเฉพาะพี่ร้องให้เขา แปดสิบ รอบ เพราะมันร้องง่ายดี เราไม่ได้ต้องการที่จะขัดขืนแฟนเพลงหรอก แต่บางทีแฟนเพลงมึงก็ลองคิดคิดดีๆว่าวันเกิดมึงเขายินดีด้วยไหม เขามาสนุกเขาไม่ได้มายินดีกับวันเกิดมึงในงานที่เป็นส่วนรวมขณะที่ทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะ อินฟลูเอนเซอร์คนดัง ก็ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่า อย่าว่าแต่นักร้องไม่อยากร้องเพลง Happy Birthday วันเกิดให้แขกเลยนะคะ ดิฉันเป็นแขกไปเที่ยว กำลังนั่งกินอาหารฟังเพลงจอยๆ ก็ไม่อยากโดนขัดจังหวะด้วยการต้องมาร้องเพลง Happy Birthday วันเกิดของคนอื่น ซึ่งดิฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกัน นึกถึงบางคนที่เขากำลังอยู่ในอารมณ์แบบว่าเศร้าๆโศกๆ คือเขาต้องการหยุดเศร้าหยุดโศก แล้วไปร่วมเป่าเค้กวันเกิดกับคนที่ตัวเองไม่รู้จักหรอคะ สภาพ ปลอจะจัดวันเกิดในร้านอาหารแนะนำร้องกันเองเฉพาะในโต๊ะนั้นๆนะคะ หรือถ้ามีความเกรงใจคนอื่น ก็จองห้อง วี ไอ พี ติดกระจกแยกต่างหากไปเลยค่ะ จบๆ